มิวลักษณ์นาราตอบแล้วโดนเทละครเพราะพูดเรื่องการเมืองหรือเปล่า เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ออกมาเคลื่อนไหวกับประเด็นการเมืองอยู่ตลอด สำหรับสาวมิวลักษณ์นาราที่แจ้งเกิดในบทนางเงือก มีนานุจากละครรักนี้หัวใจมีครีบ ล่าสุดทางแฟนๆใจหายไปตามๆกันเมื่อสาวมิวได้ทวิตข้อความสั้นๆว่าละครแคนเซิลไปแล้ว ทำเอาชาวเน็ตอดเป็นห่วงไม่ได้ เป็นเพราะว่าเธอออกมาพูดเรื่องการเมืองหรือเปล่า ทำให้โดนปลดแบบนี้ แต่เพื่อคลายความสงสัย สาวมิวก็รีบชี้แจงว่าทุกคนมันไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับ ทางผู้จัดเขาเปลี่ยนตัวนางเอก ซึ่งมิวเล่นรับเชิญเป็นนางเอกตอนเด็ก ก็เลยโดนเปลี่ยนตัวด้วยค่ะ ไม่มีอะไรนะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง เออ แต่ก็โดนบอกวันนี้เลยนะ แต่ใดๆคือผู้จัดการฉันน่ารักมาก นางบอกเกี่ยวไม่เกี่ยวกับการเมืองก็ช่างมัน ทำในสิ่งที่หนูอยากทำก็พอรักหัวใจสีแดง เรื่องการคอเอาเนี่ยมันไม่ควรเป็นเรื่องของการกล้า ไม่กล้าเลยนะ มันควรเป็นสิทธิ์ของเรา ที่จะวิจารณ์ได้อย่างอิสระ นั่นเองล่ะค่ะ